สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง b&m channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสินค้ากันอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นสินค้าโปรโมชั่นนะครับ ช่วงวันที่ 9 เดือน 9 นะครับ อันนี้เป็นนะครับ ไฟแช็คไฟฟ้านะครับ ไฟแช็ค USB นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้สำหรับจุดบุหรี่นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ อันนี้สั่งจากแอป Shopee นะครับ แต่ว่า ใส่ซองชิลินโดมานะครับ นี่ครับ เป็นภาษาอังกฤษล้วนๆนะครับ ผลิตจากประเทศจีนนะครับ นี่ครับ สีดำนะครับ นี่ครับ มองผ่านๆนึกว่า ซองหมากฝรั่ง เดี๋ยวมาแกะดูกันเลย อันนี้นะครับผมได้มานะครับ ราคา 9 บาทนะครับ เป็นสินค้าช่วง flash sale นะครับ เป็นสินค้าช่วง flash sale ได้มา 9 บาท เพื่อนๆคนไหนอยากได้ถูกๆนะครับ ก็รอโปรโมชั่นนะครับ นี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น USB นะครับ ผมก็เพิ่ง ทดลอง ได้สัมผัสครั้งแรกนะครับทดลองใช้ดูนะครับ ใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวมา ดูกันเลยนี่ครับ ตรงนี้นะครับ สไลด์ดันขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ สไลด์ดันขึ้นแบบนี้นะครับ จะมีไฟติดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะร้อนนะครับ นี่ครับ ถ้าดึง ลงมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการชาร์จนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือไปเสียบกับอะแดปเตอร์มือถือ
Okay.
USB ตรงช่องคอมพิวเตอร์ หรือว่าตรงไหนก็ได้นะครับ ที่มีช่อง USB 5 โวลต์นะครับ เป็นไฟ 5 โวลต์นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ USB นะครับ เพื่อนๆก็เอาไปชาร์จได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง จุด เศษกระดาษตัวนี้ดูนะครับ ว่ามันจะติดไหมนะครับ แต่ว่าผมดูแล้วตะกี้นะครับ ร้อนเผาเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าดันขึ้นนะครับ สไลด์ขึ้นนะครับ ก็จะเป็น แบบนี้ก็คือเก็บก่อนนะครับ แบบนี้ ถ้าสไลด์ขึ้นบนนะครับ มันก็จะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ ไม่ต้องมีปุ่มเปิดปิดอะไรนะครับ แค่สไลด์ขึ้นนะครับ นี่ครับ ไฟสถานะตรงนี้ก็ทำงานนะครับ ตรงนี้ก็จะร้อนนะครับ แต่ลองจี้เศษกระดาษตัวนี้ดูนะครับ ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็คืออันนี้มันเป็นกระดาษ กล่องตรงนี้นะครับ มันหนานะครับแต่นี้ครับมันมีรอยไหม้นะครับ แต่ถ้าเราจุดบุหรี่นะครับ สบายสบายเลยนะครับ จุดใบไม้แห้งใบเดียวก็ได้นะครับ ผมว่านะครับ แค่สไลด์ขึ้นนะครับ แล้วก็จะแดงเผานะครับแล้วก็จี้ลงไปนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็นี่ครับ แดงแจ๋เลยนะครับ ใช้เผาขยะได้ไหมได้นะครับ แต่ต้องใช้ใบไม้แห้งๆจุดไปทีละนิดก็ใช้งานได้นะครับนี่ครับ ขนาดเล็กพกพาสะดวกนะครับ นี่ครับ หรือว่าเข้า ตรงจุดตรวจตรงไหนนะครับ ที่เขาห้ามสูบบุหรี่หรือว่าห้ามพกพาไฟแช็กนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้นะครับ แต่ว่า เราไม่ควรที่จะฝ่าฝืนกฎนะครับ นี่ครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของร้านค้าไว้ตรง ช่องแสดงความคิดเห็นเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆไปกดสั่งกันได้นะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ด้านนอกพลาสติกนะครับ ก็ความหนาก็ ไม่หนามากนะครับนี่ครับ ตรงนี้กระดาษยังติดแดงอยู่อีกนะครับ นะครับ นี่ครับ ก็ใช้งานได้นะครับได้มา 9 บาทนะครับ ราคาปกตินะครับ เมื่อก่อนนะครับเขาขายกันอยู่ประมาณ 99 บาทนะครับ แต่ตอนนี้นะครับถ้าราคาไม่ใช่โปรโมชั่นนะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ 50-60 บาทนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ ผมว่านะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปกดลิงก์ดูกันได้นะครับ นี่ครับใครจะซื้อให้ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ซื้อให้แฟนนะครับ แฟนสูบบุหรี่ก็ซื้อตัวนี้ให้นะครับ ไม่ต้องเปลืองไฟแช็กนะครับ ไม่ต้องซื้อไฟแช็กนะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ได้น่าจะได้นานอยู่นะครับ เพราะว่านี่ครับแค่สไลด์แบบนี้นะครับ ก็ แค่นี้ก็จุดบุหรี่ได้แล้วนะครับ สไลด์ลงก็เป็นการชาร์จนะครับนี่ครับเสียบ แค่นี้นะครับ ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆไปกดสั่งกันได้นะครับนี่ครับ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ คลิปนี้ด้วยนะครับฝากกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะครับ ช่องน้อยๆนะครับ ผมก็ พยายามที่จะปรับปรุงพัฒนานะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่นะครับ สินค้าใหม่นะครับ ผมก็จะมา review นะครับ หรือว่า จะ สอน ทำซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่าทำสีอะไรนะครับ ก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ยังไงผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ